สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ครับผม วันนี้มีอิซากิเข้าใหม่หนึ่งรายการครับ ตัวนี้เป็น พี แอล สามพันสองร้อย ครับผม ตัวรถจะเท่าๆกับอ่าสี่สิบห้าแรงนะครับผม บอดี้เท่าๆกันยางหน้าหลังขนาดเท่ากันครับ เท่ากันกับ สี่สิบห้า แรง เครื่องแจ๋วๆเลยครับผม ตัวนี้สองเพลานะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เสียงเร้าใจมากครับ ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ บอดี้โดยรวมก็สีสันสวยอยู่ครับ ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์ หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม สามกิโล และห่างสี่แยกวันจันทร์ เจ็ดกิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงโทรมาได้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ